เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้า ที่ดินแปลงสวยท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อกันอยู่ครับแปลงนี้พร้อมกับห้องแถวห้องเช่าสองห้องนี้เลย ที่ก็มีที่ว่างสามารถสร้างเพิ่มได้อีกนะครับหรือจะทำเป็นอย่างอื่นก็ได้ทำเลดีใกล้เมืองใกล้แหล่งท่องเที่ยว ซื้อเก็บเก็งกำไรซื้ออยู่อาศัยปลูกบ้านอยู่อาศัย เหมาะเลยทีเดียวนะครับหรือจะสร้างเป็นห้องแถวเพิ่มก็โอเคเลยทำเลดีบรรยากาศดี มีคนมาเช่าแน่นอนนะครับทำเลดีอย่างนี้ครับตัวห้องแถวก็ยังสภาพดีใหม่ๆมีที่เหลือไว้ปลูกเพิ่มอีกนะครับแปลงนี้ห่างทะเลแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเองเส้นกอกยายชาครับ หาดสุชาดาห่างแค่สองกิโลเมตรครับห่างจากวัดกอกยายชาแค่สามกิโลห่างโรงพยาบาลกรุงเทพระยองห้ากิโล การเดินทางสะดวกสบาย ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้ครับเพื่อประโยชน์ของตัวเองนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ว่างนะครับสร้างห้องได้อีก น้ำไฟสะดวกแน่นอนครับด้านหลังติดสวนมะม่วงนะครับติดสวนมะม่วง ไม่แออัดไม่อึดอัดนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปแปลงนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองครับท่านใดกำลังมองหาที่ดินทำธุรกิจหรือปลูกบ้านหรือเก็บเก็งกำไรก็ลองดูกันได้ มีเพื่อนบ้านรายล้อมครับอยู่ในแหล่งชุมชนไม่เปลี่ยวไม่กันดารไกลตลาดไกลแหล่งท่องเที่ยวหาของกินง่ายอะไรอะไรก็สะดวกครับ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ